จะรู้ว่าฉันก็เจ็บใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้
แม่เตือนทรายเสมอว่า เรามันก็แค่ กรวดหินดินทราย แม่ก็เลยตั้งชื่อทรายว่าทราย แต่คอยดูนะ ทรายจะเอาทุกอย่างที่มันควรจะเป็นของทรายกลับคืนมา
หยุดใช้พัชระเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นของเธอได้แล้ว กรวด หิน ดิน
ขี้เลน
ขี้เลน
โอ๊ยทราย นี่ คุณบุรีรัมย์ ฮะบุรีเหรอคุณบุรีคุณพูดแบบนี้คุณหึงทรายใช่ไหมล่ะ
ก็ดูไฟแค้นในตัวเธอสิ มันแผดเผาตัวเธอซะมอดไหมดำปิดปีขนาดนี้
ถ้าไฟแค้นมันจะเผาตัวฉันจนมอดไหม้จนดำแล้วก็มันคงจะเผาแกก่อนแหละบุรี
ก็ไปด้วยกันเลย
ไปเลย
เป็นไรกัน
เขา
ต้องเล่นแต่ไม่ได้ทะเลาะกันขนาดนั้นมาดิ
เรื่องนี้เห็นกันแล้วทรายสีเพลิงลงจอวันแรกก็ฮิตมากๆเลยคืนนี้ก็รอดูแล้วกันนะคะหลายคนก็อยากรู้ตกลงพี่บุรีเนี่ยเขาชอบทรายไหมหรือว่าเกรงใจชาลส์พี่คิดของหนู
นี่ไงพี่คิดของหนูสรุปก็จะมาเป็นพี่คิดของหนูนั่นแหละ
คือผมสงสัยว่าชาคิดเนี่ยหลังๆเนี่ยมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงบางอย่าง
เหรอ
หอมแก้มผมบ้างแหละ
เป็นไงทรายสีเพลิง
เพราะว่าในบทเนี่ยเล่นเป็นพี่บีผู้ชายที่แสนดีแต่ชีวิตจริงก็คือสามีจ๋าของบ้านนี้เขาในเรื่องความมีระเบียบต้องมีระเบียบมากด้วยใช่ไหม
เมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่เพชรบุรีอย่างเงี้ยผมต้องมาอยู่กรุงเทพผมต้องมาอยู่บ้านคนอื่นบ้านอาแล้วบางทีผมต้องไปเคยไปอยู่ที่อังกฤษด้วยเพราะฉะนั้นผมเป็นคนเหมือนแบบ ชีวิตมันต้องมีวินัยกับตัวเองพอสมควรในเรื่องการใช้เงินในเรื่องของความประพฤติตอนไปอยู่อังกฤษเนี่ยก็ต้องควบคุมทุกอย่างการใช้ชีวิตมามันก็จะต้องมีกระบวนการจัดการค่อนข้างเป๊ะๆตรงไปตรงมาเหมือนบ้านเนี่ยบ้านก็ต้องสะอาดเพราะจบวิศวะมาไง คือจบวิศวะมาคือเราทำงาน ออกมามันจะสวยไงเราออกแบบมาสักขนาดนี้มันต้องสวยสิแล้วณวันหนึ่งมีถุงพลาสติกมาวาง
ถุงพลาสติกอะไร
ถุงกล้วยแขกถุงอะไร
มัน
ก็ถุงที่พี่วางเองอะแหละ ใช่ไหม
เวลาพี่ดูบอลพี่ก็จะกินขนมเต็มไปหมดแล้วพี่ก็วางอ่ะแล้วถึงเวลามันไม่ได้เก็บพี่จะไปว่าเขาได้ยังไง
พี่ว่าใครครับพี่ไม่ได้ว่าใครเลยครับ ใครบอกว่าผมว่าครับ
เนาะ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเลยผมก็แค่พูดว่าผมชอบงานศิลปะ
อ๋อหนูผิดไปแล้วค่ะหนูขอโทษ
ใครอ่ะพี่บอกแล้วใครพี่บอกว่าชอบกินอะไรกินตรงไหนก็วางแบบว่านั้นจานเจอก็วางไว้ตรงนั้นไม่ค่อยเก็บเลย
ใครล่ะครับ นี่
พี่ป๋อเนี่ยพี่ป๋อก็เวอร์
ปับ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 เลี้ยงหมาละเดี๋ยว เลี้ยงหมาเดี๋ยวไปเลี้ยงลูกแล้วเรา
และไอ้จานที่พี่หนูเก็บก็จานพี่ด้วยแหละ
ก็ใช่ไงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็เก็บจานคุณแล้วก็มาวางบนจานผมแล้วผมก็ถือไปด้วยแล้วก็เช็ดให้สะอาดเสร็จสรรพ
เช็ด
เท่านั้น
ดูดีมาก
ไม่แล้วเราอะเราทำไมไม่เก็บล่ะ
ทำไมเราไม่เก็บ
เลี้ยงหมาอยู่ ทำไมอ่ะ
หนูนี่แหละเก็บเขาไม่เก็บ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันต้องหลายชั่วโมงแล้วครับ กว่ารายการนี้มันจะจบได้
เอางี้เปลี่ยนเรื่องไม่เอาเรื่องเก็บของเอาเรื่องที่หนิงเชื่อว่าพี่ป๋อต้องบ่นเอ๋แน่นอนเรื่องเอ๋ซื้อเสื้อผ้าให้น้องภูทำไมจะต้องไปบ่นเขาว่าเขาซื้อเยอะทำไมพี่ไม่เข้าใจเขา
มันซื้อเยอะจริง
ต้องแต่งตัวให้ลูก
ก็แต่งเอาแค่พอดีพอดี
แล้วที่มันไม่พอดีคืออะไร
คือว่าไม่ใช่ว่าอันนี้สวยอ่ะซื้ออันนั้นสวยอ่ะเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวคนนี้ไปสั่งซื้อทาง หลังๆนี่ผมสนิทกับไปรษณีย์มากนะครับ มาส่งออนไลน์ทุกวัน ผมรู้จักด้วยว่ามันชื่ออะไร ชื่อเกม
นอกจากพี่เอ๋เนี่ยจะโดนบ่นเรื่องซื้อเสื้อผ้าให้ลูกแล้วเนี่ยนะ ซื้อกระเป๋าให้ตัวเองก็โดนบ่นจนต้องบอกพี่ป๋อใช่ไหมว่าซื้อมานานแล้วใบเนี้ย
ลองใช้อยู่ด้วยนะ
ผมคิดว่าเรื่องกระเป๋าเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตก
ยังไงอ่ะ
คือผู้หญิงเนี่ยต้องมีคือบอกแล้วไงว่าเอ๋เนี่ยไม่ได้ชอบกระเป๋าใบนี้ใบนั้นหรอกเอ๋ชอบกระเป๋าใบใหม่ ขอให้มันใหม่ พอมาวางปุ๊บเก่า
เห็นป้าเอ๋พูดไม่ทันเลย
สายตาปุ๊บจะมีใบใหม่ขึ้นมาทันที
อ๋อเหรอ
หนิงปณิตาอาจจะส่งบลูทูธมา ส่งรูปมา
ล่าสุดเห็นเมียซื้อ
นี่ผมมาออกรายการ
บ้าง
คุณจะพูดเองฮะ
คุณพ่อคุณ
นี่ไงฮะ
ใครเป็นแขกใครเป็นแขก
ก็เลยซื้อบ้าง
ครับผม
คือนี่เอ๋ไปห้างอะไรนะที่มันเปิดใหม่อะเอ๋ยังไม่ถึง2 นาทีซื้อเลยพี่หนุ่มแหม่มอย่างนี้เลย
แล้วเราไปว่าเมียทำไมเราก็ไม่เบาพี่ก็ไม่เบานะเนี่ย
ไม่ผมพยายามจะเสพเรื่องนี้กับเขาเหมือนกันไง ผมเห็นเขาซื้อผมเลยอยากจะรู้ feel ว่า เฮ้ย
รู้สึกยังไง
เวลามึงได้กระเป๋าแล้วมันรู้สึกไงวะ
พี่รู้สึกไงอ่ะ
เฮ้ยมันใช่อ่ะ
เขาบอกว่า
เฮ้ยมันกรึ๊บอ่ะมันกรึ๊บอ่ะ
แต่ถ้าเรื่องแต่งตัวเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขามีระเบียบกับเมียจ๋ามากคนอื่นอยากจะเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ไปแต่เมียเขาไม่ให้เซ็กซี่
ทำไมอ่ะ
เอ๋เขาก็แต่งดีแหละฮะแต่บางทีผมก็บอกปิดอีกนิดไหมอะไรอย่างเงี้ย เวลาเปิดปิดอีกนิดนึง
นี่แค่แว่นอ่ะแว่นเอามาเกี่ยวตรงเนี้ยเอ๋บอกก็ไม่ได้
ผมขอบอกสิครับคุณผู้หญิงครับสมมติเสื้อคอวีเนี่ยพอเกี่ยวเสร็จมันลงมา
โอ้ย
เสื้อไม่ได้หนัก
หรือเนื้อเปื่อย
อ๋อฉันไม่ได้หนักขนาดนั้น
จริงๆผู้หญิงแล้วเกี่ยวเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าพอเกี่ยวน้ำหนักแว่นมันลงมาอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไง
เดี๋ยวนะเสื้อยี่ห้ออะไรว่าเกี่ยวลงมาถึงนี้ แล้วเอ๋มันมีบ่นพี่ป๋อไหมเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องอะไรเหรอพี่ป๋อเหรอเขาเป็นคนจำอะไรไม่ได้เลย เป็นคนแบบ จำคือถ้าถามว่าพรุ่งนี้เอ๋ทำงานอะไรเขาจะถามไปอย่างเงี้ย3-4 รอบย้ำคิดย้ำคำแล้วเอ๋ก็แบบในใจแบบโอ๊ยถามอยู่ได้ไม่จำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพรุ่งนี้เอ๋ทำอะไรอ่ะแล้วก็ถามอีกสักครึ่งชั่วโมงพรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ใจเปล่าเขาอยากหาเรื่อง
จำไม่ได้
ฉันว่าลืม
คือวันเกิดยังจำไม่ได้จำอะไรเมียไม่ได้เลย
ได้ไหมวันเกิด
วันเกิดอ่ะ
เมียเกิดที่เท่าไหร่
เอ๋เขาเคยบ่นเรื่องนี้นะพี่ป๋อว่าพี่ป๋อจำวันเกิดเขาไม่ได้
วันเกิดวันที่เท่าไหร่
ฟังเขามันอยู่ในใจลึกมาก
วันเกิด
23 เมษายน
แล้วทำไมนั้นโทรมาถามทำไมว่าเอกเกิดเดือนอะไรก็จำได้
คิดว่าอยู่กับน้องภูเนี่ยพี่ป๋อเลี้ยงแบบเข้มงวดหรือเปล่าหรือว่าเจ้าระเบียบไหม
กับลูก
ยังผมรู้สึกว่ายังไม่ใช่วัยของเขาที่เราจะมาเข้มงวดอะไรคือเขาคือกระบวนการรับรู้ของเขาเราแค่ใส่สิ่งใหม่ๆให้เขามากกว่าว่าโลกนี้มันมีอะไรบ้างแต่ยังไม่ได้ถึงกับไปล้อมกรอบให้ว่าเขาต้องทำอะไรหรือไม่ให้ทำอะไรมากนี่เขาก็บางทีนี่ก็จะบอก no no อันนี้ก็ no no อันนี้ก็ no no
ไม่เขาจะเป็นพ่อที่ตามใจมาก
แสดงว่าเอ๋มีระเบียบกว่าเหรอ
มีระเบียบกว่าเรื่องลูกเพราะว่าไม่อยากจะให้เขารู้สึกว่าโตไปกว่าวัยที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่ป๋อก็พยายามแบบว่าของเล่นลูกใช่ไหม ภูชอบอันไหนลูกเอาหมดเอาหมดเอาหมดอะไรอย่างเงี้ย
no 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 จับหน่อย no no
ไม่แล้วแบบ no no
ไม่แต่บ้านนี้เป็นบ้านที่ติดลูกนะพี่ป๋อก็ติดลูกมากเอ๋ก็ติดลูกมากติดถึงขนาดที่ว่าต้องคอยเช็คตลอดเลยว่าเอ๊ะวันนี้ลูกอึหรือยังนะถามพี่เลี้ยงว่าอึลูกเป็นสีอะไรอะไรจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอึเด็กไปแล้ว
ผมว่ามันเป็นเรื่องของ circulate นะครับในร่างกายการหมุนเวียนในร่างกายคือเขาทานไปเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเขาขับถ่าย
มาสีอะไร
สีอะไรเนี่ยบอกได้เลยบางทีมันมีสีเข้มสีอ่อนหรือเหลวเป๋วใช่ไหมเขาไม่ได้อึบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าเขากินน้ำน้อยมันก็จะเป็นสีเข้ม ถ้าเป็นอึแบบธรรมดามาตรฐานนิ่มๆธรรมดา
สีเหลือง
ก็จะออกเหลืองๆแบบเขียวๆนิดๆมีเพราะเขาทานผักเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเหลวๆก็จะไม่ดีแสดงว่าเขาจะต้องกินอะไรที่แบบเสาะท้องมากไปแล้ว
เห็นไหม
เขาอย่างนั้นเลยเหรอดูสิแล้วเช็คแต่อึลูกไม่เช็คอึเมีย
เดี๋ยวกลับไปขอเช็คเลยดีกว่า จะดูก่อนว่า ท้องอืดหรือเปล่า
ชอบลืมอะไรอีกอย่างกดชักโครกนะชอบลืม
แกเล่ามาเลยนะ
เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกันเรื่องมันเกี่ยวอะไรกันเรื่องอือลูก
ทำไม
เฮ้ยชาคิดมาพูดขนาดนี้ไม่ได้
ไม่
พี่บ๊อบบี้มาพูดป่ะ
พี่ป๋อนี่แหละมาคนแรกนี่แหละ
เทปนี้เป็นเทปพิเศษ
เขาชอบลืมกดชักโครกบอกพี่ป๋อทำไมพี่ป๋อไม่กดอ่ะพี่กดแล้วเอ๋
ไม่ลง
พี่ยังไม่กด เปล่าพี่กลัวพี่กดแล้วเดี๋ยวลูกตื่นแพ้
อุ้ยเป็นข้ออ้างที่ถูกมาก กลัวลูกตื่น
อันนี้นะแค่ส่วนจิ๊บจิ๊บเล็กๆแต่ช่วงหน้ายังจะมีเรื่องที่ต้องบอกว่าพี่ป๋อห้ามไปไหนคุณผู้ชมเปลี่ยนช่อง เพราะตอนที่แต่งงานพี่ป๋อให้คำมั่นสัญญากับเอ๋เอาไว้หนึ่งเรื่องแต่ทุกวันนี้พี่หนุ่มแหม่มเชื่อไหม พี่ป๋อยังทำไม่ได้ค่ะพักแป๊บเดียว